ข่าวด่วนทุกคน วงการหมอลำเปลี่ยนไปจากปากพ่อวีวีรพงษ์วงศิลป์ศิลปินภูไทนะครับเรียกได้ว่าล่าสุดทุกคนทางด้านพ่อวีวีรพงษ์ครับได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยการอัดคลิปวิดีโอพูดความรู้สึกถึงวงการหมอลำในปัจจุบันนี้ครับเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนก่อนครับทุกคนที่พ่อวีวีรพงษ์วงศิลป์ศิลปินภูไทเนี่ยได้ออกมาพูดเกี่ยวกับวงการหมอลำในปัจจุบันนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับพ่อเผยเอาไว้ในแฟนเพจวีรพงษ์วงศิลป์ศิลปินภูไทนั่นเองนะครับ
พี่น้อง มีแนวสิเว้าสู่พี่น้องฟัง ครับ ยุคนี้สมัยนี้แตกต่างกับยุคแต่ก่อน ครับเป็นหยังคือว่าแตกต่าง เว้าพื้นแตกต่างในการเบิ่งหมอลำแตกต่างอีหลีครับ ตะกี้แตะก่อนนะครับ พี่น้องก่อนโควิดเนาะ คำว่าไปเบิ่งหมอลำนี่เพิ่นสิไปเบิ่ง ความยิ่งใหญ่อลังการ ไปเบิ่งโชว์ ครับแล้วไปเบิ่งหมอลำเรื่อง แล้วไปเบิ่งตลก โศก เต้ย เขาเอาสิเบิ่งเป็นแบบประมาณนี้ก่อนโควิด แต่ว่าหลังโควิดมานี่ ถ้าให้ตามผมมองเบิ่งแล้วนี่สิบ่คือกันกับช่วงก่อนโควิด คัน ผู้ใดเต้ยดี เครื่องเสียงม่วน กะว่าคักโลด ตามเบิ่งเก็บข้อมูลมาตั้งแต่เปิดวงจนถึงปิดฤดูกาลนี่ครับ สิบ่คือกัน ทุกมื้อนี้ตลกแทบบ่ได้เว้า ครับ เว้าเพิ่นก็ฮ้องว่าอย่าเต้ยเต้ยเต้ย บ่ว่าแต่อยู่กรุงเทพครับอยู่บ้านนอกก็เป็นคือกัน ลำเรื่องมาเนี่ย ลำเรื่องเว้ากันโดนบ่ได้ลำใส่แค้นโดนบ่ได้ เยินบ่ได้ บางคนเขาเจ้าก็บ่ปากดอกแต่เขาเจ้าหนี บ่เบิ่ง แต่บางคนก็ฮ้องใส่ เฮ้ยเต้ยเต้ยเต้ย คือมักเต้ยอย่างเดียว แล้วก็บ่เบิ่งโชว์ รายการเพลงนี่ก็คืออยากให้ไหลอย่างเดียว บ่อยากเบิ่งโชว์นั่นโชว์นี่คันมีโชว์ปุ๊บเขาเจ้าก็สิบอกว่ามันซ่า เนี่ย ลงเพลงซ่าอีกแล้วกอยออม ออมแล้ว มีโชว์บ่ได้ ครับ เรื่องรายการเพลง แบบให้ไหลลื่นอย่างเดียวแล้วก็เน้นจังหวะพร้อม จังหวะเร็วสิมาลงซ่าปุ๊บก็ถือออมอีก ออมเพิ่นว่าออมมันบ่ม่วน แล้วบัดทีนี้คันรายการเพลงจบแล้วบัดทีเนี่ย คันบ่ออมได้บัดนี้ คันบ่ออมไหลตลืดจากซ่าลืบขึ้นเร็วนี่เร็ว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 เพลง ถือใจนี่ เขาก็สิว่าดีแล้วก็ต่อช่วงลำบัดนี้ตลกนี่ก็ว่าบ่ได้ บ่ให้มีตลก แล้วก็เต้ยอย่างเดียวบ่ต้องลำใส่แคน สิประมาณนี้เลยครับ ยุคนี้สิเป็นแบบนั้นอีหลี บ่แม่นว่าให้ผู้นั้นบ่แม่นว่าให้ผู้นี้มันเป็นเกือบเบิดอ่ะ ไปหมองไหนมันก็เป็นแบบคล้ายๆแบบนี้ ทั้งๆที่หมองเขาเคยเปลี่ยนเขาจะฟังลำเรื่องดีๆนี่ครับเปลี่ยนแปลง อันนี้คือ ยุคหมอลำ โซเชียลครับ
ได้ฟังไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนสำหรับคำพูดของพ่อวีรพงษ์นะครับศิลปินภูไทต้องบอกว่าพ่อเองก็อยู่ในวงการหมอลำมายาวนานก่อตั้งศิลปินภูไทมายาวนานมากๆและเห็นมาทุกยุคทุกสมัยครับทุกคนและวิวัฒนาการของการชมหมอลำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปนะครับด้วยยุคนะทุกคนด้วยสมัยต่างๆที่มันเกิดขึ้นเร็วมากและทุกวันนี้ใช้โซเชียลนะครับมาช่วยในวงการหมอลำเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทุกคนและยุคของโซเชียลพฤติกรรมของคนก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันนั่นเองครับทุกคนอาจจะด้วยความเครียดต่างๆด้วยที่เกิดขึ้นบางคนมองว่าเฮ้ยไปดูหมอลำเนี่ยเสียเงินเข้าไปแล้วฉันต้องม่วนอย่างเดียวต้องสนุกอย่างเดียวมันจะรู้สึกว่าคุ้มนะทุกคนกับยุคปัจจุบันนี้ยุคเศรษฐกิจแบบนี้หรือเปล่านะฮะแล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับแต่ก่อนโควิดนะครับอย่างที่บอกว่าวงการหมอลำเนาะเขาจะชอบในเรื่องของลำเรื่อง ในเรื่องของโชว์อะไรต่างๆครับทุกคนก็จะผู้เฒ่าผู้แก่ไปดูแต่ พอหลังจากโควิดมาวิมองว่ายุคหรือว่าด้วยยุคเศรษฐกิจอะไรต่างๆด้วยที่มันมาเกี่ยวข้องด้วยเนาะกับคนที่เข้าไปดูหมอลำเนี่ยเขาก็อยากจะสนุกเลยถูกไหมทุกคนคือมันเปลี่ยนไปนะเอาจริงๆแล้วทุกยุคปัจจุบันนี้มันเป็นยุคที่เร็วนะครับในยุคของโซเชียลด้วยต่างๆเพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่ามีการลำเรื่องขึ้นเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าอ่อมมานะครับไม่อยากจะดูอยากจะเต้นอย่างเดียวทุกวันนี้มันเป็นแบบนี้จริงๆเนาะทุกคนแล้วก็เปลี่ยนไปเร็วครับวิวัฒนาการของหมอลำเช่นเดียวกันก็เปลี่ยนไปเร็วเช่นเดียวกันครับพ่อวีเองเนี่ยก็เผยว่าวงไหนที่เต้ยม่วนแบบสคริปต์แบบจากช้าๆไปเร็วเนี่ยทุกคนก็จะมองว่าเลิศดีนะครับถูกใจทุกเพศทุกวัยแต่ทีเนี้ย ลำเรื่องหรือแม้กระทั่งตัวตลกเองเนี่ยอาจจะแบบมีการน้อยลงหรือว่าถดถอยลงจากวงการหมอลำไปนั่นเองครับทุกคนก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะครับซึ่งพ่อวีเองก็เผยว่าไม่ใช่แค่กรุงเทพมหานครอย่างเดียวครับทุกคนที่ชื่นชอบแบบนี้ตอนนี้ต่างจังหวัดก็ชื่นชอบแล้วนะทุกคนลำเรื่องมาก็คนก็มองว่าอ่อมอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนแล้วก็เพลงมีโชว์เยินเยอะเยินเยิน คนก็มองว่าอ่อมที่มองว่าเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยแหละกับวิวัฒนาการของหมอลำเนาะทุกวันนี้เอาตัวของอิ่มขอแสเองนะอันนี้เอาตัวอิ่มเองนะเราเข้าไปดูหมอลำเนี่ย เราก็อยากเต้นแล้วนะคือเราไม่อยากไปดูลำเรื่องอันนี้ตามหลักของอิมนะแต่ถามว่าลำเรื่องก็ควรจะมีไหมในหมอลำก็ควรจะมีนะครับในยุคปัจจุบันนี้เนาะเพราะว่าเหมือนมันเป็นศิลปะวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมที่คนเนี่ยเข้าไปต้องได้ดูลำเรื่องต้องได้ดูโชว์อะไรต่างๆใช่ไหมครับอาจจะมาแจมหรือว่าปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยแบบอาจจะทำให้น้อยลงในเรื่องของตลกเหมือนกันใช่ไหมครับทุกคนณปัจจุบันนี้บางที่เขาก็ไม่มีตลกเหมือนกับว่าไม่อยากจะได้ตลกเลย นะครับคือเป็นประมาณนั้นเลยอยากจะเต้ยอย่างเดียวอะไรประมาณนั้นแต่ว่าก็ยังคงอยู่นะครับก็ยังต้องให้มีอยู่กับวงการหมอลำเนาะเพราะฉะนั้นก็พ่อวีก็ออกมาเปิดเผยนะครับความรู้สึกและที่สำคัญก็คือวันนี้อุ้มอิมเองกับทุกคนได้มีโอกาสนะครับได้ดู feedback ของพ่อวีรพงษ์วงศิลป์เขาได้มีการไป เตรียมที่จะมีโปรเจกต์ทำเครื่องเสียงแบบยิ่งใหญ่อลังการแล้วนะวันนี้เขาไปหาเอกซาวนะครับที่จังหวัดชัยภูมิเลยวันนี้สำหรับทางด้านพ่อวีรพงษ์วงศิลป์เพราะฉะนั้นก็มีการพัฒนาเรื่อยๆเนาะต่อยอดนั่นเองครับทุกคนเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามยุคตามสมัยนั่นแหละสำหรับวงการหมอลำและทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างเข้าไปดูหมอลำแล้วอยากจะดูอะไรเป็นพิเศษนะครับทุกคนอย่างตัวมิมเองเนาะถ้าเมื่อกี้พ่อวีพูดถึงหมอลำโซเชียลเรายกตัวอย่างเลยอย่างเช่นหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยซึ่งรู้สึกว่าจะตอบโจทย์มากๆกับคนในยุคปัจจุบันนี้น้องอุ๋งอิงพ่อโจที่พ่อโจแบบทำแบบสคริปต์ขึ้นมาแล้วแบบ ดูแม้กระทั่งสคริปต์เองให้มันแบบรื่นไหลตลกเนี่ยอาจจะเอาน้อยลงนะทุกคนเพราะว่าคนที่ต่างจังหวัดหรือกูแม้แต่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็อาจจะแบบรู้สึกว่ามันอ่อมรู้สึกว่ามันแบบอยากจะเต้นแล้วอยากจะแบบสนุกสนานแล้วมันก็เปลี่ยนไปเร็วนะทุกคนวิวัฒนาการของทุกๆวงการจริงๆครับเปลี่ยนไปเร็วจริงๆแล้วก็ทุกวันนี้อย่างที่บอกว่าหมอลำก็มีโซเชียลเนี่ยเข้ามาเกี่ยวพันเนี่ยเยอะมากๆเข้ามาเกี่ยวแบบว่าเข้ามาช่วยในการโปรโมทนะครับเข้ามาช่วยในการโฆษณาต่างๆเพื่อที่จะดึงดูดให้คนเข้ามาดูมากยิ่งขึ้นและคนที่เขามาตามรีวิวหรือว่ามาตามโซเชียลเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมาจาก คนที่อยากจะมันอยากจะม่วนอยากจะสนุกสนานใช่ไหมครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นก็ขอส่งกำลังใจครับไปให้หมอลำทุกๆคณะเลยครับทุกคนก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเนาะทุกวันนี้คนก็อยากจะเต้ยอยากจะม่วนอยากจะสนุกซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าคือบางทีแบบทำงานมาก็เครียดแล้วเป็นยุคที่คนเครียดมากยิ่งขึ้นนะครับก็อยากจะผ่อนคลายบางคนอาจจะมองว่าดูลำเรื่องแล้วรู้สึกว่ามันไม่สนุกอาจจะเครียดกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ดูตลกแล้วมันไม่ตลกก็อาจจะเครียดกว่าเดิมเนาะตามยุคตามสมัยนั่นเองครับทุกคนแล้วก็วิวัฒนาการด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรต่างๆด้วยที่คนเนี่ยอยากจะรู้สึกว่าเฮ้ยต้องคุ้มค่าที่สุดในการที่เสียเงินเข้าไปดูหมอลำนั้นๆนั่นเองครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจครับให้กับทุกๆวงเลยก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับวงศิลปินภูไทด้วยนะครับสำหรับพ่อวีก็ต้องบอกว่าพูดเอาไว้ได้ดีมากๆคือพ่อเขาอยู่มาทุกยุคทุกสมัยนะครับแล้วเขาก็ดูวิวัฒนาการของวงการหมอลำเนี่ยมาเรื่อยๆนั่นเองครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ